โชคดีของคุณแล้วค่ะ ที่เขาทิ้งคุณไปนะหรือใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณ หรือเขาเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณเอง เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณน่ะมีโอกาสที่จะได้คนที่ดีกว่านี้ คนที่แซ่บกว่านี้ คนที่เลิศกว่านี้ คนที่รวยกว่านี้นึกออกปะเพราะว่ารักครั้งใหม่ของคุณต้องบอกเลยว่า สดใสกว่า ดีกว่า แซ่บกว่า และเขาก็รวยกว่านะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดี เอ้ยตั้งใจดู <laughs> ตั้งใจดูคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหากมีใครบางคนทิ้งคุณไปนะหรือคุณเพิ่งอกหักรักคุดมา ต้องบอกเลย มันเป็นโชคดีของคุณแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วคุณเพิ่งแบบว่า ห่างหายจากความสัมพันธ์หรือมีใครบางคนหายไปหรือมีใครบางคนทิ้งคุณนะและทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ ช่างมันไป เพราะมันเป็นโชคดีของคุณแล้วนะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากนี้ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นคนร่ำคนรวย คนที่ดีกว่า คนที่เลิศกว่า คนที่แซ่บกว่า เขาจะมาทำให้ชีวิตของคุณอุดมสมบูรณ์มีแต่ความสุขความสบายใจ แล้วต้องบอกเลยนะว่า คนเก่าๆที่ทิ้งคุณไปจะกลับมาเสียดายคุณทีหลังด้วยว้ายเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วยินดีนะคะยินดีไว้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับ เจอนะจะมีโอกาสได้เจอคนดีๆจะมีโอกาสที่จะมีความรักดีๆมีโอกาสที่จะได้พบรักที่ดีนะคะเป็นรักครั้งใหม่คือรักครั้งใหม่ของคุณต้องบอกเลยทำให้ชีวิตของคุณอุดมสมบูรณ์อ่ะก็คือ happy มีความสุขสุขกายสบายใจร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขชีวิตสุขสบายนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นโชคดีของคุณแล้วนะคะหากใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณหากใครบางคนที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเขาออกไปเป็นโชคดีของคุณแล้วเพราะหลังจากนี้ชีวิตของคุณที่จะเจอคนใหม่มันจะดีกว่านะคะเพราะคนใหม่แซ่บกว่าคนใหม่เป็นสายเปย์กว่าคนใหม่เนี่ยให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จคนใหม่เนี่ยแซ่บเลิศนะแล้วคนใหม่เนี่ยร่ำรวยต่างหากนะแล้วมันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ต้องบอกเลยดั่งเจ้าหญิงเจ้าชายนะดั่งราชาราชินีนะ เขาจะมาส่งเสริมหรือว่ามาดูแล take care เอาใจใส่คุณเยี่ยงราชาราชินีนะคะเพราะฉะนั้นโชคดีของคุณแล้วหากใครบางคน ทิ้งคุณไปเพราะว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ที่แซ่บกว่าเลิศกว่าแล้วก็รวยกว่าด้วยค่ะเอ้ยนะใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ